ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะนี่ เดี๋ยวจะมากินกันแล้วนะจ๊ะฉ่ำๆค่ะ อืม แม่ขอดูก่อนขอดูก่อน
ค่ะ
นี่ดูหมึกสิ
จุกๆกันไปเลย สองร้อยอย่างเดียวลูกไซส์สองร้อยลูก
ไข่มันมาก ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับชีเน่ชาแนลอีกแล้วนะจ๊ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะตอนนี้นะคะอยู่กับบีบี้ด้วยค่ะลูกสาวเลยค่ะของดิฉันเองแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าวประจวบนะจ๊ะจอดรถอยู่ท่ามกลางฝนพรำบรรยากาศดีมากคลื่นซัดทะเลคลื่นซัดทะเลต้องขึ้นเพลงไหนวะคลื่นสายลมที่โอบทะเลไว้ แต่ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะเราถึงแล้วนะคะวันนี้ร้านเจเล็กไม่ได้ขายนะคะแต่ว่าร้านเจ๊หนึ่งคือคนมุงเยอะมาก เขามาตามแบบว่าอันนี้แน่เลยอ่ะ YouTube มารีวิวนะคะแล้วก็วันนี้อยากกินยำหกไข่อ่ะเออเป็นยังไงจะปังแค่ไหนแล้วก็ยำขนมจีนนางเลิศทุกคนปะร้านแม่หนึ่งคนเยอะมากเยอะจริงๆแล้วก็เจ้าชายเจ้าชายเพคะเจ้าชายเจ้าชายอยากกัดดิฉันนะเพคะในที่สุดหม่อมฉันก็เจอเจ้าชายแล้วหม่อมฉันตามหาเจ้าชายมาเป็นแรมปี มองเหมือนจะกัดหม่อมฉันเลย อุ้ยบรรยากาศดีมากท้องทะเลอันนั้นก็คือเรือนะคะเรือของดิฉันแล้วก็เจ้าชายนะคะเราจะออกไปล่าหมึกกันคืนนี้บรรยากาศดีมากแล้วนะเขาเรียกเขาไอ้นี่ เขาอะไรอะ
กระจก
เออที่แบบว่ามีวัดอยู่ทางด้านบนเดี๋ยวเราจะเดินไปร้านเจ๊หนึ่งกันนะคะ มาค่ะทุกคน โอ้โห ว้ายอะไรอะทำไมเขากล้องอะไรดีขนาดนี้เดี๋ยวนี้ก็ตัดต่อดีด้วยสวัสดีช่องเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะไม่ต้องกดติดตามนางเยอะเพราะนางตัดต่อคลิปดีฝัฉันแล้วสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะนี่มาหาแม่ตอนนี้เขาเป็นคนดังแล้วไม่รู้ว่ายังไงเนี่ยให้ถ่ายหรือเปล่าเนี่ยแล้ววันนี้จะได้กินยำขนมจีนไหมเนี่ย
โทรมาจองคิวเปล่าคะไม่งั้นไม่ให้ขายนะ
โอ้ยจริงเหรอต้องจองคิวใช่ไหมแม่เราคุยกันตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะอย่ามาอำฉันมีหลักฐานนี่ทุกคนสิ่งที่ชอบมากที่สุดคือร้านเจ๊หนึ่งคือดู นะผลไม้ของนางคือปลอมเวอร์
ปลอมนะคือคนพูดใช่ไหม
โอ้เลิศก็ไม่ได้มันยำมันหัวใคร กิ้วกิ้วค่ะโอ้ยแม่ข่าวมากเลยอ่ะไหลบัวทุกคนค่ะแล้วก็วันนี้โอ้โห ปังมากแต่ละอย่าง เนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าเออชีเน่ฟันเรียงตัวสวยเหมือนข้าวโพดอะไรอย่างนี้นะคะ ปูสดนะที่ร้านจะใช้ปูสดนะทุกคนแล้วดูตัวดิแม่ดูตัวนี่ เห็นไหมปังๆพาไปดูทางด้านนู้นทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะคะวันนี้ ทางด้านนี้เป็นแซลมอนค่ะทุกคนนี่แล้วก็มาต่อกันด้วยนี่เลย ปลาทูทุกคนค่ะวันนี้ดิฉันจะต้องกินยำปลาทูค่ะยำขนมจีนเลิศๆของนางฉ่ำจริง กุ้งแม่ทำไมกุ้งตัวใหญ่จังอ่ะแซลมอนอีกแล้วใช่ไหมตรงนี้ แซลมอนแซลมอนมีสองหม้อแสดงว่าแซลมอนขายดีแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อไข่เจหนึ่งไม่ใช่หมึกไข่นะคะ แม่หมึกไข่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะไข่แมงดาจ้า อืมหอยแครงค่ะลวกกันแบบฉ่ำๆเลยเห็นไหมทุกคน แล้วทางด้านนี้ทุกคนเป็นอีกหนึ่งร้านที่บอกทุกคลิปเลยนะว่านางเป็นคนที่ลวกไข่ดีมากกัดเข้าไปก็คือแปะแล้วก็แตกเหนียวหนึบเข้าในปากเลยนะบางร้านลวกไม่เป็นมันก็จะแข็งๆนะทุกคน อ่ะทุกคนค่ะเราจะสั่งเป็นยำหกไข่ล้าไม่เผ็ดแล้วก็ยำขนมจีนล้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนค่ะ เป๊ะปังแค่ไหนมาถึงเราก็จองคิวนะคะตอนนี้ก็นั่งรอประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะไม่มีการแบบว่ารัดคิวนะคะแม่ฉันทำไมฉันแบบฉันน่าจะจองคิวตั้งแต่วันศุกร์ที่โทรหาแม่เนาะฉันจะได้คิวแรกใช่ไหม <laughs> อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวรอกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาถ่ายนะคะยำหกไข่ของชีเน่แล้วก็ยำขนมจีนปลาทูที่อยากกินเป็นเดือนๆแล้วนางก็ไม่ส่งไปให้ที่กรุงเทพ ใจร้ายอ่ะ
อันนี้เป็นเมนูของเด็กหญิงชีเน่นะคะกับยำหกไข่ค่ะ
มาเลยจ้า
เผ็ดแบบเด็กอนุบาล
เดี๋ยวเราไปดูยำหกไข่กันนะคะทุกคนค่ะ
โอเค นี่เลย น้ำยำปลาร้าก่อนนัว
แบบปังๆปัวๆนะคะใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะคะ อืม เครื่องปรุงมีพริกนะคะมีปลาร้ามีน้ำปลา น้ำตาลโตนดอย่าเห่าอ้ายอย่าทำฉัน แล้วก็อันนี้เป็นมะนาวค่ะ
ๆนี่ค่ะ ตัดเลย
ว้ายแม่ขอดูก่อนขอดูก่อน
นี่ค่ะ
นี่ดูหมึกสิ โอ้ทุกคนใหญ่มากแน่นมาก
อันนี้คือหนึ่งไข่
ไข่เจ๊หนึ่งเออไม่ใช่ไข่หมึกหมึกไข่เออ
หมึกไข่ ไม่ใช่ไข่เจ๊หนึ่งค่ะ หมึกไข่
แน่นมากทุกคน
อันนี้เป็นมีไข่แรกนะคะ ไข่ที่หนึ่ง
ไข่ที่หนึ่งนะคะ
จ้า แล้วเราก็มาทำใส่ โคตรไหลบัว
อืม ข้าวโพดค่ะทุกคน นี่เป็นไหลบัวจ้า แล้วก็เป็นหอม แครอท แล้วก็ราดลงไปเลย ลึบ อันนี้ไข่ที่หนึ่งนะคะไข่ที่สองค่ะไข่แมงดาค่ะ
จ้า แล้วก็ กับไข่แมงดาจุกๆกันไปเลย
โอ้
แล้วก็ไข่ที่สาม
แล้วก็ ไข่ปลาจ้า
สองร้อยอย่างเดียวลูกไซส์สองร้อ่ยลูก
นี
ไข่ปู
ไข่ปูค่ะ
เอ๊ะ อือ
ว้าว ไข่ที่ห้าค่ะ ไข่เยี่ยวม้าจ้า แล้วก็ไข่ที่หกค่ะ
ยังไม่เสร็จจ้ะ
อุ้ยยังไม่หมดอีกเหรอแม่
ใช่ ไข่ยังไม่หมด
กี่ลูกเนี่ย
สามลูกใหญ่ๆ ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงจ้า
ไข่แดงเค็มอีกห้าลูก
เออเออเออไข่แดงจ้าทุกคนค่ะ อีกห้าลูกนะคะ ปังมาก
นี่เลยค่ะ
แล้วก็โรยผักลงไปจ้า ปังมากทุกคนค่ะนี
นี่เป็น กับเมนูหกไข่นะคะ
่ ต่อไปเป็นเมนูที่อยากกินมากทุกคนค่ะ ครั้งที่เรากินอร่อยมาก ยำขนมจีนปลาทู แล้วก็ปลาทูก็จะแกะกันสดๆแบบนี้เลยนะคะ เออไม่ยอมส่งไปให้
พิเศษให้หนึ่งตัว
แถมให้หนึ่งตัวเหรอแม่
ใช่แล้ว
ปังมากอ่ะทุกคนใครอยากกินนะ เจ๊หนึ่งเขาก็หิ้วยำส่งนะ ติดต่อได้ที่ Facebook พิมพ์ว่า
เจ๊หนึ่งแซ่บตามบอก
เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะ แล้วก็ติดต่อหิ้วยำได้เลย เขาจะมีหิ้วเป็นรอบๆนะคะ แม่ปกติเราขายชุดหนึ่งเท่าไหร่
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าบาทนะคะ มะเขือเทศราชินีค่ะ พริกค่ะแม่หนูกินได้ใช่ไหม
น้ำเยอะ นี่ไง
น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำตาลโตนด แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ขนมจีนลงไปจ้า จากนั้นใส่หอมนะคะ แล้วก็เทจ้า
นี่เลย
อุ้ยฉ่ำมากทุกคนดูดิ นี่แล้วก็ผักโรยจ้ะ
อึ๊บ
จึง
อึ๊บอ่าโอเค
จึง เรียบร้อยค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินริมทะเลนะคะ ทุกคนริมทะเลจริงๆนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่ ยำหกไข่ค่ะ น่ากินมากทุกคนค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ เป็นยำขนมจีนปลาทูจ้า เดี๋ยวจะมากินกันแล้วนะจ๊ะ ฉ่ำๆค่ะ โอ้ยทุกคนเนี่ยอยากกินมานานมาก ให้นางส่งมาให้ที่กรุงเทพนางก็ไม่ส่งนะ ยำขนมจีนแล้วทุกคนดูปลาทูสิ ปลาทูแบบชิ้นแบบบิ๊กเอฟบิ๊กเอฟอ่ะทุกคนค่ะนี่ มาเดี๋ยวลองชิมปลาทูก่อนเลย อืม อืม ไหลบัวจ้ะ น้ำยำร้านเจ๊หนึ่งอ่ะก็จะแตกต่างจากร้านอื่นทุกคนค่ะ เพราะว่าของปรุงรสอ่ะมันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ทุกคนดู ขนมจีน ปลาทูไหลบัว อืม อืม อร่อยจริงทุกคน เอาจริงๆนะฉันรอคอยแบบจะกินแบบยำขนมจีนร้านเจ๊หนึ่งอะ ตั้งแต่ที่มาถ่ายรอบที่แล้วอะ ไม่ผิดหวังทุกคนมาสั่งได้เลยขนมจีนยำขนมจีนปลาทู แกดูปลาทูเขาดิ โอ้โหชิ้นดิ เบลอเฮอ ใหญ่มาก คือไหลบัวนางแบบ กรอบมากแล้วก็สะอาดมาก ใครรับชมจากจังหวัดไหนนะคะแล้วก็ดูตอนกี่โมงก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ใครเคยกินยำเจ๊หนึ่งแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยใครชอบไม่ชอบไงก็บอกมาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ยำหกไข่ โอ้ยใหญ่เกิน ปลาทูเยอะเกิน อืม หกไข่มาแล้วจ้า ไข่ปลาไข่หมึกไข่แมงดาไข่แดงเค็มไข่ปูไข่เยี่ยวม้ามาต่อกันแบบอันแรกเลยชิมน้ำยำก่อน น้ำยำก็จะออก เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานเหมือนเดิมทุกคนค่ะ อืม โอ้โห ดูหมึก อืม อืม ไข่มันมาก ต่อไปเป็นไข่แดงไข่ปลาไข่ปู อืม ตามด้วยไข่แมงดาค่ะ อืม อันนี้เท่าไหร่นะหกร้อยอ่ะไม่แพงเลยทุกคนค่ะ มันแน่นมากเลยนะบี เยอะมากไข่ปลาแบบเน้นๆค่ะ อืม ไข่ปลานี่แตกในปากแปะแปะแปะ ไข่เยอะมานิดนึงผสมกับไข่แมงดา อืม อืม ฟินมาก แล้วทุกคนค่ะคือได้ยำแล้วใช่ไหมก็มานั่งกินอ่ะริมทะเลทุกคนเขาจะมีที่ให้นั่งกินแบบนี้นะ ตลอดแนวยาวเลยนะแล้วก็ได้ยินเสียงคลื่นซัดสาดแล้วก็บรรยากาศดีมาก บอกกันเลยบรรยากาศดีมาก คุ้มมาก อืม หกไข่ ขอตัวกินก่อนนะคะทุกคนค่ะ ฉ่ำมากทุกคนแวะมากินได้นะรดน้ำยังมีน้ำไหมเนี่ยไข่แมงดา กินมากกินก่อนนะคะทุกคน ไซส์ใหญ่นะจ๊ะ เออแม่ใจเย็นสิ ใส่พริกค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ อันนั้นอะไรแม่น้ำปลา
น้ำปลาค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อม
น้ำตาลมะพร้าว
อ่าน้ำน้ำอะไรแม่
น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เรียกให้มันดูมีแบบ อินเตอร์นิดนึงก็คือทำจากน้ำตาลมะพร้าว
เออ